สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เทมโป้อ่ะใกล้จะนอนแล้วแหละ แต่ว่าเทมโป้อยากจะมาเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟัง อ่ะ แนะนำตัวหน่อยพี่เทมโป้
เมื่อก่อนคนออกไปนอกบ้านแล้วเจอไซเรนเฮดหายตัวได้ แล้วคนก็ไม่รู้ว่าไซเรนเฮดจะไปไหน แล้วคนก็จะร้องฟางแล้วมันก็จะเห็นไซเรนเฮด แล้วมันก็จะเจออะไรก่อน เจอก้อนหินอะสะดุด แล้วไซเรนเฮดมันได้ยินตลอดทาง แล้วมันก็จะ ได้ กิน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 คน
กินอะไรอ่ะ
กินเนื้อสัตว์
โอ้โหเหรอ อันนี้ตัวอะไรคะ
ไซเรนเฮดหายตัวได้
เคยเห็นป่ะ
เคยเห็น
ที่ไหน
บูนึกไว้ในใจว่ามันมีด้วย จริง
<laughs> เดี๋ยวนึกไว้ในใจแล้วเคยเห็นไหม จริงเหรอที่ไหนอะ
ถ้ามันมีป่าลึกๆอะ แล้วมีหมอม้ามเยอะ
เออ
เยอะนะ
เออ
มันก็จะมีไซเรนเฮดมากินน้ำเยอะๆ มีไซเรนเฮดหายตัวไม่ได้ มีไซเรนเฮดหายตัวได้ ที่มันเป็นตัวสีขาวๆอะ
อืมันเป็นคนไหมหรือว่ามันเป็นยังไง มันเป็นซอมบี้
ไม่ใช่ มันเป็นคนอยู่ข้างในท้อง ไซเรนเฮดเพราะมันโดนกินไปแล้ว
เออ
ถ้าโดนกินไปแล้วว่ามันก็จะไม่ตาย แล้วมันก็จะบังคับข้างใน แล้วมันก็จะเป็นตัวโกง
บังคับข้างในเหมือนไอ้นี่ป่ะฮักบัตเตอร์ป่ะ
ใช่
โห แต่ตัวข้างนอกมันเป็นหน้าตายังไงอะเป็นรูปร่างหน้าตายังไงอะ
ไซเรนเฮดสองหัว
หัวเป็นหัวลำโพง
สาม ใช่
อ๋อแล้วไงอีก
ที่มันร้องเพลงได้อะ
เหรอ
ที่มันปล่อยร้องเพลงอะ
อ๋อ หัวลำโพง หัวลำโพง
ใช่ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอะที่มันเป็นตาโบออกมาแล้วมันก็ขยับขยับเข้าเข้าออกออกเข้าออก
แล้วมันน่ากลัวไหม
น่ากลัว
ตัวไหนน่ากลัวกว่ากัน
ไซเรนเฮดเข้าออกออกตาออกเลยอะ
เฮ้ยเหรอ แล้ววันนั้นเทมโป้บอกทำท่าไหนนะถึงจะเห็นผีเทมโป้เล่าให้แม่ฟังอะ
ท่านี้
ยืนไกลๆเทมโป้บอกว่าเดี๋ยวชัดๆดิ
ทำท่านี้
เอาใหม่ ยืนให้แม่ดูใหม่ ทำท่าไหนนะ
ทำท่านี้
อ๋อ ให้ก้มมาแล้วก็ทำท่านี้เหรอ
ใช่
เห็นจริงๆหรือเปล่า
เห็นจริง
เคยทำที่ไหนมาแล้ว
พูดไปดูคลิปมา
ดูคลิปมาเหรอ แล้วเพื่อนเห็นจริงๆหรือเปล่า
เห็นจริง
แล้วเทป
แต่ถ้ามีตอนเช้าอ่ะมันไม่เห็นหรอกถ้ามีตอนมืดเห็นจริง
โอ้ยเหรอ
ถ้าออกไปไกลๆอ่ะมันจะเห็น
แล้วเทมโป้เป็นคนกลัวผีไหม
ถ้ามีบ้านใครอ่ะไม่มีคนอยู่อ่ะ มันก็จะมีผี
ผีหน้าไงเนาะ
ผีหน้าไม่รู้
ผีทำหน้าไงนะทำหน้าทำผีแบบ
โป้ก็เลยเราโป้ก็เลยปิดเลยกลัวโคตรกลัว
อ่ะตกลงกลัวผีหรือไม่กลัวผี
กลัวผี
อ่ะสรุปกลัวผีใช่ไหม
ปิดเลยปิดเลยโป้โคตรกลัว
อ๋อโคตรกลัวผีเลยใช่ไหม
ลิงโหลแดอ่ะ มีหมาป่า ที่โดนคนอ่ะ กิน
อ๋อ
หมา ไปกินคนแล้ว มันก็เลยเป็นซอมบี้มันก็เลยเป็นหมาป่า
อ๋อเป็นมนุษย์หมาป่า แล้วเทมโป้โดนกัดเทมโป้จะเป็นมนุษย์หมาป่าต่อไหม หรือว่าโดนกัดแล้วตายเฉยๆแต่ก่อนเทมโป้เคยดูซอมบี้กับแม่เนาะ
ตายเฉยๆเลย
เทมโป้ชอบดูมากเลยอะ
แต่โป้บางครั้งโป้ก็กลัว
กลัวแต่ก่อนตอนเด็กๆเทมโป้ <laughs> ชอบดูอะไรนะไอ Train to Busan ใช่ไหมแล้วเทมโป้ก็ชอบดูซีรีส์อะไรอะ The Walking Dead อะเทมโป้ดูจนจบเลย <laughs> กลัวไหมกลัวไหมตอนนั้นกลัวไหม
ตอนเด็กๆใช่ไหม
ใช่
ไม่กลัว
ตอนที่แต่ก่อนที่เทมโป้ป่วยแล้วไปนอนโรงพยาบาลบ่อยๆแล้วแม่ต้องเปิด Walking Dead ให้ดูอะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอ จริงเหรอ
ไม่กลัว
แล้วเวลาเราเจอซอมบี้อย่างเงี้ยเทมโป้มีวิธีป้องกันตัวยังไง ทำยังไงจะได้บอกเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆอืมอืม
รู้แล้ว อะไร
ทำยังไงพี่
หลอกให้มัน มาแล้วก็ หนีไปเลยให้หัวลำโพงใจดีอ่ะ มาเตะมันเลยเตะ กระจายเลย
เออ
กระจายปั้งเลยอ่ะ
อ๋อ
กระจายเต็มเลยอ่ะ
เออ
โคตรเต็มเป็นกองอ่ะ
เออ
แต่ถ้าไซเดนเฮซูไม่ได้
วิ่งหนี
ก็ ให้ฮักวัตเตอร์ก็สู้มันมาต่อย
อ๋อ
แบบนี้
โอ้โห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 
แล้วก็ตดให้มันปูปู
ตดให้ดมด้วยเหรอโอ้โหตายแล้ว
ใช่ มันถึงจะตาย
โอ้
เพราะ
โห
มันเหม็น
แล้วเราจะตายไหมอะ
ไม่ตายเพราะฮักวัตเตอร์มันตัวสูง
อืม แล้วเราจะอยู่ตรงไหนอะถ้าฮาบักเตอร์ตดให้ซอมบี้ดมเราก็ต้องดมเหมือนกันอะ
ก็วิ่งหนีไปก่อน วิ่งหนี5 กิโลเมตร
อ่า
5 กิโลเมตร
เออ หลายกิโลเมตรฮะ
แม่ครับถ้ามีฮักมาอยู่ข้างหน้าเราอ่ะ
ครับ ค่ะ
แล้วก็ ให้ฮักไปต่อสู้ด้วยบอกฮัก
ค่ะ ค่ะ
แม่ครับถ้าไอรอนแมนสู้ไม่ได้ก็
ครับ
เอาต้นไม้อ่ะไปยกแล้วก็ทุบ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 เลย
ครับ ครับ
ทุบอย่างเดียวไม่นะ
ครับ
แต่ก็โยนก้อนหินไปใส่มันได้
อืม
โป้จะช่วยหักประตู
ช่วยหาปัตเตอร์ เห็นเทมโป้บอกแม่ว่าเทมโป้อยากเรียนว่ายน้ำแล้วใช่ไหม จริงๆเปล่า กล้าแล้วใช่ไหมลูก โอ้เพราะอะไรคะทำไมถึงอยากเรียนแหละ
เพราะน้ำไม่ค่อยจะลึกเกิน
อ่าแล้วอะไรอีก หนูพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมเต็มตัวแล้ว
<laughs> เฮ้พร้อมแล้วแล้วระหว่างเรียนเทควันโดกับเรียนตีลังกาหนูชอบอะไรมากที่สุดคะ
เรียนตีลังกา
ทำไมอะคะบอกหน่อยบอกหน่อย
เพราะมันปวดหมด
จะได้ชวนเพื่อนๆมาเรียนด้วยกัน
เพราะ มันมี กล้ามเนื้อตรงท้อง
โอ้ เราเทควันโดแล้วลูก
ชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างเลยใช่ไหมคะแต่ชอบที่สุดคือหนูชอบตีลังกาใช่ไหมลูกอ่ะตีโชว์เพื่อนๆหน่อยได้ไหม อ่ะโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย จะโชว์ท่าอะไร
แม่ต้องดูว่าขาแฮปโป้งอไหม
อ่ะได้ค่ะ
แต่ว่าเจ็บขาตรงนี้
เป็นไรคะ วิ่งเยอะ
ใช่
อ่ะไป
โอ้ยเจ็บขาตรงนี้
อ่างั้นพอก่อนเนาะบ๊ายบายเพื่อนก่อนแล้ว
เดี๋ยวแฮปโป้จะบอกอะไรให้อีก
จ้ะ
ถ้าใครออกไปอ่ะ แล้วมันเห็นหน้าชมอ่ะ
เห็นเลยนะ
เห็นหน้าซอมบี้ชมอ่ะ
อ่า
ตาหลุดออกมาวิ่งหนีไปเลยนะ
อ๋อ อ่า
ห้ามไปอยู่ห้ามไปจ้องใกล้นะวิ่งหนีไปก่อนเลย
อ่า
โทรหาตำรวจเลย ยิงก่อนยิงมันก่อนเลยไม่ต้องไปรอให้มันมาก่อน
โอเค
วิ่งไปก่อนเลย
ค่ะ
อย่ามัวแต่รอ
ค่ะ
วิ่งไปก่อนเลยวิ่ง the fast เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง the fast แบบนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แบบนี้เลย แบบนี้เลยเหมือนไอ
เออ
ถ้าตัวเองสู้มันไม่ได้ก็เรียกไอรอนแมนอะมาบินให้สูงกว่านี้แล้วก็ยิงมันเลยยิงปังปังปังเลย
โอเค
แต่โลกนี้ไม่มีไอรอนแมนจริงนะ
ค่ะ
ต้องมุดไปหาไอรอนแมนแล้วก็ให้ไอรอนแมนมันทะลุมาเลย
อ่า
ต่อยทะลุมาเลย
โอเคโอเคบ๊ายบายกันก่อนเร็ว
บายบาย
อย่าลืม
กดติดตามช่องโปกับแม่นะบายบาย